เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ สี่ เมษายน พันตำรวจเอกนาวิน สินธุรัตน์ ผู้กำกับการสภ.บางละมุง พร้อมพันตำรวจโทกรพงษ์ สุวิสิทธิ์ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.บางละมุง และพันตำรวจตรีวุฒิพงษ์กาสา สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.บางละมุง นำกำลังชุดสืบสวนสภ.บางละมุง เข้าทำการปิดล้อมวัดแห่งหนึ่ง ในพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังได้รับรายงานจากสายลับว่ามีหลวงพี่เป็นพระลูกวัดดังกล่าว มีพฤติกรรมลักลอบค้ายาบ้าให้กับชาวบ้าน ภายในพื้นที่ของวัด ในเบื้องต้นตำรวจได้ทำการให้สายลับเข้าไปติดต่อล่อซื้อยาบ้าจำนวน สิบ เม็ด พอหลวงพี่นำยาบ้ามาส่ง และมีการส่งมอบให้กับสายลับเสร็จสิ้น ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุมทันที ทราบชื่อต่อมาคือพระขันติจิตโต หรือหลวงพี่โต้ง ชื่อจริงว่านายนเรศ อายุ สามสิบสาม ปี ตรวจค้นภายในสบงพบเงินสดล่อซื้อของตำรวจ ฉบับใบละ ห้าร้อย บาท หนึ่งใบ และยังพบยาบ้าจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า เม็ด และยาไอซ์ สาม ซอง น้ำหนักรวม สิบห้า กรัม ทั้งหมดถูกบรรจุอยู่ในถุงห่อพลาสติกสีน้ำเงิน ถืออยู่ในมือของหลวงพี่ ตำรวจจึงทำการตรวจของกลางทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการคุมตัวหลวงพี่ไปตรวจค้นภายในกุฏิ พบยาบ้าและยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง รวมถึงสมุดบันทึกเบอร์โทรศัพท์ รายชื่อลูกค้าและอดีตนักโทษในเรือนจำพิเศษเมืองพัทยา ตำรวจจึงได้ยึดไว้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมในการสืบสวนขยายผล ก่อนจะนิมนต์หลวงพี่ไปทำการสึกกับเจ้าอาวาส นายนเรศหรืออดีตหลวงพี่โต้งให้การยอมรับสารภาพว่าบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้มาเป็นเวลาสองพรรษาแล้ว โดยในช่วงกลางวันจะปฏิบัติกิจของสงฆ์ตามปกติ พอตกกลางคืนก็จะเป็นนักค้ายาเสพติด โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มผู้ใช้แรงงานในชุมชนหมู่บ้านตะเคียนเตี้ย และจะมีการเสพส่งยากันเป็นประจำที่บริเวณกำแพงวัด ส่วนยาเสพติดที่พบซื้อมาจากนายโกะเอเย่นค้ายาในพื้นที่ ก่อนจะมาถูกตำรวจจับกุมได้ดังกล่าว พันตำรวจเอกนาวินสินธุรัตน์ ผู้กำกับการสภ.บางละมุงได้เปิดเผยว่า ทีมชุดสืบสวนได้มีการเฝ้าดูพฤติกรรมพระรูปนี้มาเป็นเวลานาน หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน ว่ามีนักค้ายาอาศัยผ้าเหลือง แอบขายยาบ้าและยาไอซ์ ในพื้นที่บริเวณของวัด จึงได้สั่งการให้ชุดสืบสวน เร่งลงพื้นที่หาข้อมูล ก่อนจะสามารถจับกุมพระนอกรีตรายนี้ อีกทั้งหลวงพี่รายนี้มีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย เบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาฐานความผิด จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาบ้า และจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาบ้า โดยเป็นการขายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้า จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง เมทแอมเฟตามีน โดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย โดยกระทำเพื่อการค้า และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง เมทแอมเฟตามีน โดยผิดกฎหมาย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสังฆังธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง ตติยัมปิสังฆัง
ตติยัมปิสังฆัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทัง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy